สวัสดีค่ะ
ดีค่ะวันนี้นะคะน้องเฟียกับ
น้องเซย่าค่ะ
โอ้
<laughs> แกล้งน้องเซย่าเล่นนะคะ วันนี้น้องเซย่าแล้วก็มาม่าโอนะคะ ก่อนหน้านี้เราไปเดินที่ไหนมาคะ
7-Eleven
สถานที่ยอดฮิตของเด็กๆเลยนะคะ 7-Eleven วันนี้นะคะน้องเซย่าก็ไปเจอขนมมา ขนมที่อะไรคะ มีของแถมด้วย
ใช
มาม่าโอก็เลยเหมามาหมดเลยทั้งเซเว่นนะคะ
่
ว่าขนมที่มีของแถมนั้นน่ะมีอะไรบ้างไงน้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหม อันแรกอันไหนก่อนคะ
เริ่มจากอันนี้เลย
อันนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะถุงข้างหน้า เป็นแบบนี้นะคะ
ถุงข้างหลังไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย
<laughs> แกะ แกะเลยแกะเลยแกะเลย เป็นขนมอะไรแถมอะไร เป็นของคาบี้นะคะ เปิดมาตั้งแต่
เล่นเล่นเล่นเต็มเต็ม
ขนมถั่วลันเตาอบกรอบตาบันบันนะคะ ของคาบี้เขาแถมอะไรมาคะ
มาแถมอันนี้มา
เขาแถมอะไรมาคะน้องเซย่าปากกา แถมปากกามาให้
การ เขามีหลายสีมากเลยนะคะดูแกะของแถม
เซย่าแกะของแถมมาแกะขนมโชว์เพื่อนๆหน่อย กดปากกาให้ดูหน่อย อันนี้เป็นปากกาของการ์ตูนเนี่ยนะคะวันพีซที่เขาแถมมาให้ ขนมนี้นะคะ ราคา 25 บาท เรามาดูอันต่อไปดีกว่า เรามาดูอันนี้ขนมแคมปัสนะคะห่อสีเหลืองน้องเซย่าแกะเลย น้องเซย่าแกะเลยค่ะ ฮะแพ็กเกจอ๋อน้องเซย่าแพ็กเกจ
แพ็กเกจด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะแพ็กเกจด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แกะได้แล้ว
อ้าวอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ แกะออกมายังไม่หมด มีขนม
แถมอะไรเอ่ยแถมอะไรอะเซย่า
เป็นการ์ด อันนี้เป็นการ์ดนะคะเราจะมาดูของแถมชิ้นแรกกันก่อนนะคะนี่
คืออะไรอุลตร้าแมนทุเรียนเหรอ มันเป็นสมุดสะสมการ์ดพลัง อ๋อ เขาจะมีการ์ดมาให้ แล้วก็มีให้สะสมว่าเป็นอันไหนนี่ เป็นสะสมอะไรยังไงนะคะ แบบนี้นะคะไหนดูการ์ดซิเซย่าได้การ์ดอะไร เซย่าแกะการ์ด นี่มาม่าได้การ์ดอันนี้
หนูได้การ์ดอันนี้
ไหนมาม่าเคยกิน อร่อยมาก อันนี้ราคานะคะ 10 บาทค่ะ
10 บาท
โอ้โห เลือกอันยาวสุดเลย ขนมโปเกมอน
แพ็กเกจข้างหลังเป็นแบบนี้แพ็กเกจข้างหน้าเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้เป็น
เป็นแบบนี้นะคะ เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าค่ะแม่ เป็นแบบ3ห่อเรียงกันนะคะ ทั้งแถว
แต่เราต้องแกะอันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าฉีกอันนี้ออกมาเลยมันจะเป็นขนมเลย
โคโคลิแถมฟรีเหรียญโปเกมอน มีให้สะสมถึง 80 แบบ นี่
เป็นแบบนี้
ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้า อุ้ยด้านหน้ามีเลขเขียนด้วยอ่ะ โอเดนย่า คอนสเน็ก รสป๊อปคอร์นนะคะ ทั้ง3อันเลย เป็นรสข้าวโพดนะคะ วงกลมใช่ไหมโชว์ให้เพื่อนๆดูซิว่าขนมเป็นแบบไหน ราคานะคะของขนมข้าวโพดอบกรอบนี้คือ 20 บาทค่ะ อันนี้เหรอ ขนม fruit gummy กลิ่นโคลานะคะ ข้างในมีแจกสติกเกอร์ tattoo รูปลายสักน่ารักโชว์หน่อย สติกเกอร์ tattoo นี้นะคะ
เป็นแท่งแบบนี้แล้วกัน
เซย่าชิมรสชาติเป็นยังไง
เป็นแข็งเหนียว
เปรี้ยวๆหน่อยเนาะกลิ่นโคลาเปรี้ยวๆหน่อย ไม่หวานมากนะคะ ขนมกัมมี่เมื่อกี้นะคะ ราคา 20 บาทค่ะ เยอะเลยเซย่าวันนี้เราจะรีวิวหมดไหมเนี่ย เรามาดูอันต่อไปนะคะ เป็นของบิ๊กก้าที่น้องเซย่าถือเป็นลายเจ้าหญิง ส่วนอีกอันนึงของมาม่านะคะ เป็นลาย มนุษย์แปลงร่างใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าลายอะไรอะอะไรอะ
ทำมาป้าถึงมาป้ารู้ป้าเป็นผู้ชาย
อะไรอะป๊าป๊า
มินนินเจอร์
เรามาแกะกันเลยนะคะ ของแถมมันอยู่ข้างหลัง
เกอร์เลยนะคะ
นี่ของมาม่านะคะ เป็นเชอริเคนจิน เซิร์ฟเฟอร์เลเวล6 power 6,250 ของเซย่าเป็นสติกเกอร์นะคะ เซย่าผิดด้านค่ะ สติกเกอร์ลายเจ้าหญิง
มาม่าอยากได้
อยากได้สิคะมาม่าเป็นผู้หญิงมาม่าก็ต้องอยากได้อันนี้นะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายคือคงอยากจะได้อันนี้เนาะเพื่อนๆหน่อย ของมาม่าเป็นช็อกโกแลตนะคะ ของน้องเซย่าเป็นสตรอเบอรี่
อยากกินแล้วอ่ะ
เรามากินกันดีกว่า ราคานะคะ ของน้องเซย่า 8 บาท
8 บา ท
ของมาม่านะคะ สีช็อกโกแลตนะคะ
10 บาทจะได้ปั่นที่
อะไร Kinder Joy ข้างในเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีของแถมให้ด้วย
โอ๊ยแกะไม่ออก แม่นี้
ของแถม
หัวอะไรอันอี
นี่ถ้าเป็นบอยมาม่าเป็นบอยนะคะ Kinder Joy บอย มาม่าได้อันนี้ค่ะ
มีกบกับจิงโจ้นะคะ
แต่เซย่าได้จิงโจ้ ใส่เขาบอกให้ใส่แหวน ที่นิ้วมือเหมือนเครื่องบินนะคะ นี่
เอาหนูไม่มีสติกเกอร์อ่ะ
มันจะเป็นตัวอย่างนี้ แล้วเราก็วางลงกับโต๊ะ เหมือนกับการดีด จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดีด เหมือนจิงโจ้มันจะกระโดดได้ นี่
ชิมขนมกัน
เป็นรสนมนะคะ
หนูเคยกิน
แล้วก็รสช็อกโกแลต
ให้หมดก่อนนะ
มันเป็นบอลช็อกโกแลต ไม่น่าหรอเด็กๆชอบ มันกรุบๆนี่เอง อันนี้ราคานะคะ ฟองละ 33 บาทค่ะ โปเกมอน ขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนะคะ
เอาออก
อันนี้เป็นข้าวโพดอบกรอบ แล้วของแถมนะคะ ของแถมคืออะไรอ่ะ
อย่างรถปิกาจู
เป็นยางลบโปเกมอนปิกาจูนะ โชว์เพื่อนหน่อย นี่นะคะ รูปนี่อยู่ตกแล้วเซย่าได้กลิ่นข้าวโพดไหมคะ
ไม่ได้กิน
เพราะเรากินขนมรสหวานหลายอันมากเลยใช่ไหมมันเลยกลายเป็นหลายกลิ่นหลายรสอยู่ในปากเราทั้งหมดเลย อันนี้นะคะราคา25 บาท
ต่อไปคือเบอร์รี่
เป็นขนมนี่กล่องสวยมากเลยมาม่าชอบเลยเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลเขาบอกว่าเขาแถมแม่เหล็กถุงเหมือนกันเลยอ่ะ หลังเป็นไหม
นี่นะคะ ทำไม มันติดไม่ได้แม่เหล็กอ่ะ
มันต้องติดกับอันที่เป็นเหล็กค่ะลูกอย่างตู้เย็นอย่างเงี้ยติดได้อันนี้มันเป็นเก้าอี้มันเป็นโต๊ะมันเป็นไม้มันติดไม่ได้ มีกลิ่นคาราเมล ขึ้นมาจากข้าวโพด
ขอกินด้วยดิ
เป็นเวอร์ชั่นของ Hello Kitty นะคะอัน
มี1 2 3
น้องเซย่าโชว์หน้ากล่องก่อนหน้ากล่องด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นนะคะแม่เหล็ก Hello Kitty
นี่นะคะ
อันนี้นะคะราคาเท่ากันเมื่อกี้นี้25 บาทมาอ่านต่อไป เริ่มหมดพลังแล้วล่ะฟอสซิลไดโนเสาร์
เราต้องต่อกันนะคะ
ใช่ไหม ต้องต่อฟอสซิลไดโนเสาร์นะคะเป็น 3D Puzzle นะคะฟรีตัวต่อ 3D มีให้สะสมทั้งหมด 8 แบบด้วยกันเซย่าได้แบบที่ 5อ่ะเซย่าแกะเลยของแถมใหญ่กว่าของกินอีกอ๋อเป็นลูกอมมาม่าก็ยังว่าทำไมมันเล็ก
กินลูกอมก่อนแล้วค่อยมาต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะมาให้กิน2 เม็ดพอน้องเซย่ากินขนมเยอะแล้วพอแล้วรีบเอาใส่ปากเดียวจะเป็นจิ๊กซอว์ให้ต่อเป็น3มิติ เป็นไดโนเสาร์นะคะกล่องนี้นะคะราคา30 บาทค่ะจริงๆนะคะอันนี้เนี่ยคือขนมที่มีของแถมทั้งหมดในเซเว่นนะคะมาม่าโอเอามารีวิวให้ดูน้องๆไม่จำเป็นจะต้องซื้อหมดทุกอันเหมือนมาม่าก็ได้นะคะน้องๆซื้อเฉพาะอันที่น้องๆชอบหรือว่าอยากทานจริงๆนะคะวันนี้นะคะมาม่าโอและ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอลากันไปก่อนนะคะพร้อมกับขนมที่มารีวิววันนี้นะคะหลายๆแบบหวังว่าน้องๆคนจะชอบกันนะคะอย่าลืม เลยคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอร่อยกันแล้ว <laughs> ไปแปรงฟันกันเถอะ